ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะนมัสการค่ะ
ก็ ฝนกำลังแรงเลย
ครับครับปู่ว่าฝนตกใช่ไหมครับปู่
อืมฝนตก
อ๋อครับตอนนี้บุรีรัมย์กำลังตั้งครึ้มมาเลยครับปู่
ตกหลายวันละสี่ห้าวันติดๆกันนี่
ครับครับปู่อยู่นี่ก็ตกเหมือนกันครับปู่บุรีรัมย์ครับ
อืม
ครับครับวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางปู่ครับเป็นสูตรคำนวณใช่ไหมครับปู่
อ่า
ครับ
ก็เห็นเห็นบอกเธอโทรมาว่าจะโทรครับท้องที่เห็นโทรครับผมก็เล่นโทรไปแล้ว
อ๋อครับครับปู่ ครับอ๋อปู่ปู่เอาเบอร์ไหนโทรมาครับ
ไม่รู้ดิแต่เบอร์นี่โชว์ขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อครับครับปู่ ครับ ก็ติดติดต่อหาปู่แต่งวดที่ผ่านมาปู่มีโชคมีลาภไหมครับปู่งวดก่อน
ต่อได้ติดกันสองงวดแต่ศูนย์ศูนย์หกก็ไอ้นี่แหละแปดห้าก็มาแปดเจ็ดหนึ่งสามงวดติด
อ๋อครับครับปู่สามงวดแล้วใช่ไหมครับปู่
อืมแต่มันก็ได้ไม่เยอะหรอกมันก็ แบบมันผ่านมามันไม่เข้าแล้วมันก็ ทุนมันก็หมดเนาะ
ครับครับปู่
นั่นเอง
อ๋อครับครับ
โจมาแต่งวดที่แล้วได้สี่มันเลขแค่เลขสี่หางเอง
อ๋อครับโอ้สมมติถ้าถ้าโทรไปงวดก่อนเนี่ยได้แปดเจ็ดตรงๆกับหกศูนย์ตรงๆเลยใช่ไหมปู่
แปดเจ็ดเลย แปดห้าศูนย์หกนี่ได้แปดตรงๆเลยสามงวด
อ๋อครับครับปู่
เป็น เลขสี่หาง
ครับผม
อย่างวันนี้ไม่ไม่รู้นะจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้
ครับครับปู่
ตัวมันคำนวณมันก็เข้าได้ผิดได้ออกผิดได้ถูกได้เนาะ
ครับครับปู่ใช่ครับ
เหนือแน่นอน
ครับครับอันนี้ก็คือว่าเป็นเป็นสูตรคำนวณที่ปู่คิดค้นมาเองใช่ไหมครับปู่
ก็ ดูในหลักสูตรที่เขาเขาคำนวณด้วยแล้วเราเรามาประยุกต์ด้วย มาผสมผสานกัน
ครับ
ไม่ใช่ของประกอบแล้วของอีกเจ้าหนึ่ง ที่เขาเขาไม่ได้หวงสูตรแต่เราเอาสูตรเขาจำครูภาครัฐจำมามามาคำนวณต่ออีกทีนึง
อ๋อครับ
เป็นตัวนี้เลยลองทำตามดู
ครับครับปู่อ๋อก็คือปู่คำนวณมาสามงวดคือมันเดินดีมาทั้งสามงวดเลยใช่ไหมครับปู่
ย้อนหลังไปมันเข้าหมดอ่ะหกงวดติดเลย
อ๋อย้อนหลังไปเข้าหกงวดติดอืมครับ
ย้อนหลังไปตั้งแต่นี่นะตั้งแต่งวดมานี่ไปเขามาเลยหกงวด งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดที่จะถึงเนี่ย
อ๋อครับครับปู่อ๋อเป็นเป็นล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
ล่างอย่างเดียวเลย
อ๋อโอ้ไม่ธรรมดาเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
จะจะมันจะมาอยู่ไหมเรา
ครับครับปู่ต้องรอลุ้นงวดนี้ครับปู่ <chuckles>
ถ้ามันมาก็ดีไปทำไมมาก็เจ็บตัวอีก
ครับครับก็หลักๆก็ให้ เอฟ ซี ไว้เป็นแนวทางครับปู่
อ่าได้อยู่
ครับครับถูกผิดไม่ว่ากันครับปู่
อืมไม่ไม่ต้องนานหรอกเพราะว่าฝนมันตกฟ้ามันร้องนะ
อ๋อครับครับ
โอเค
ครับครับปู่ก็เดี๋ยวเอาเลยครับปู่มีมีกี่ตัวครับปู่
เลขสี่หาง
อ๋อทั้งหมดมีแค่สี่หางใช่ไหมครับปู่
สี่หางเอง
ครับครับมีมีเลขวิ่งไหมครับปู่
มันเป็นเลขลักเลยอ่ะลักสิบลักหน่วย
อ๋อครับ
ลักสิบสองลักสิบสองตัวลักหน่วยสองตัว
ครับครับงั้น
แต่วันนี้ปู่คำนวณดูแล้วมัน มันไม่ชอบอ่ะ
ครับครับปู่
มันไม่ชอบไม่ชอบใจ
อ๋อมันไม่ชอบตัวเลขที่ปู่คำนวณออกมาได้ใช่ไหมครับ
มันไม่ไม่ชอบ ที่เราดูหลายๆแอดมินแล้วเลขเรามันไม่ไม่เข้าตะเขาเลย
อ๋อครับครับปู่
เราจะมาของเขาไม่มาเราไม่รู้เนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับครับงั้นงั้นมีมีตัวไหนบ้างครับปู่
หลักสิบมันมี แปดกับหนึ่ง
ครับ
หลักหน่วยมีสี่กับแปด
ครับสี่กับแปด
อ่าจับคู่คือมีแค่ เอ่อสี่กับแปดสี่กับแปดเดี๋ยวจะแป๊บนึงเนาะ สี่กับแปด สี่กับแปดสี่กับแปดสี่ อืม แป๊บนึงเนาะ
ครับครับปู่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สมมติก่อน
ครับครับปู่ได้ครับ
เขาแล้วไม่ได้เรื่องแล้วสมองไม่จำ
<laughs> ครับปู่ไม่เป็นไรครับปู่
ค่ะ มี มีแค่ สี่ คู่ก็ไม่เยอะเนาะ พี่นิวเนาะ
อืมถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ก็ล่างอย่างเดียวก็ถือว่าโอเคเนาะ หรือว่าใครอยากจะกันบนก็น่าจะได้นะคะ
ใช่ครับสี่คู่ไม่เยอะนะครับ
ถ้าถ้ามันไปก็น่าจะกลับมาฟังนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อ๋อต้องต้องต้องกลับด้วยใช่ไหมครับปู่
จริงๆมันเป็นสี่คู่ตรงอ่ะแต่ว่าเรา
อ๋อสิ อ๋อ
อ๋อ
เรา
ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่แน่ใจเรากันไว้สมมติซื้อตัวร้อยเรากลับไปสี่สิบสามสิบบาท
ค่ะ
เดี๋ยวมันมาตัวตัวกลับอะไรประมาณนี้มันจะไม่เสียใจ
อ๋อ ครับครับปู่
ปู ปู ปูฝันเมื่อวันที่แล้วเนี่ย
ครับ
ฝันบอกไว้ออกเก้าศูนย์ศูนย์
อ๋
อ๋อ
ไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
อครับ
ซื้อลอตเตอรี่มาเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
ที่ก็โทรไปซื้อก็น้องไฟอยู่ก็อำเภอกง ซื้อเก้าศูนย์ศูนย์ซื้อสามหางเลยซื้อแปดไม่ต้องโต๊ดอ่ะ
อ๋อครับครับปู่
ซื้อสองตัวก็ซื้อศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์น้องไปถามว่าลุงลุงไม่กลับ ศูนย์เก้าแล้วไม่กลับดอกมันไม่ออกมันออกเก้าศูนย์นี่
อืมค่ะ
<laughs> ครับปู่
ทำงานเราออกศูนย์เก้าเฉยเลย
อื
อืมเสียดายเนาะค่ะเนาะ
มครับเสียดายครับปู่
แปดแปดเจ็ดหนึ่งมันออกแปดเจ็ดตัวหนาแปดเจ็ด
ครับปู่ใช่ครับ
สองตัวออกศูนย์เก้า
ครับผม
เราก็ไปกลับเลขซื้อศูนย์ศูนย์ก็เก้าศูนย์
อืมครับ
แต่ครับ ศูนย์เก้าตัวนึงก็ถูกเลยไหมล่ะ
ครับปู่ใช่ครับ
มันถึงไม่แน่นอนไง
ครับครับปู่
อ่าเอาจบเด้อ
ครับครับเอาเลยครับปู่
หลักสิบมันมีแปด
ครับ
มีแปด มีแปดสี่
ครับแปดสี่
แปดหนึ่ง
ครับแปดหนึ่ง
ทีนี้ก็ ตัวกะตัวอีกตัวนึงก็คือหนึ่งสี่
ครับหนึ่งสี่
หนึ่งแปด
แปดอะไรนะครับปู่
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดอ๋ออ๋อหนึ่ง
อ่า
อ๋อมีแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดใช่ไหมครับปู่
มีแปดหนึ่งหนึ่งแปดแต่ตัวตัวแปดหนึ่งเป็นตัวกลับเลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
จะแปดสี่แปดสี่หรอ ถ้าชอบก็ลองกลับไปดูดิครับเห็นสักบริษัทหน่อย
ครับครับปู่
ค่ะ
อืมครับแล้วแล้วเจ้าที่ปู่คำนวณย้อนไปเจ็ดงวดเนี่ยมันมันถูกตรงๆหรือว่าถูกตัวกลับครับปู่
ไปตรงไม้
อืมตรงๆเลยเหรอ
เอาตรงๆเลยไม่ไม่ได้กลับเลย
อ๋
อ๋อ
เอาเอาตัวนี้
อ
ค่ะ
ไว้สักตัวนี้ขันไว้สักประตูนะ
ค่ะ
ครับครับปู่
ขันแปดแปดไว้สักหาง
อ๋อแปดแปด
นั่นดิ
ครับครับปู่
ขันไว้สักหาง
ครับครับผม
ถ้าเผื่อมันยังไงก็
อืม
ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นหลักคำนวณเฉย
ครับครับปู่เป็นแนวทางครับ
ๆมันมามันก็ดีไปถ้ามันไม่มาก็เป็นว่าไง
ครับครับ
ค่ะ
วันที่แล้วมาบันไดห้าเจ็ด
ปู่ ครับ
ห้าหนึ่ง แปดเจ็ดแปดหนึ่ง
อืมตรงๆเลยนะคะ
อืมครับตรงๆเลย
แปดเจ็ด
ครับแล้วแล้วสูตรนี้เราเราจะเป็นต้องกันบนไว้ไหมครับปู่
ที่ที่ทำงานยังไม่ขึ้นบทนะที่อ่ะ
อ๋อมันเป็นล่างอย่างเดียวทุกงวดเลยใช่ไหมครับปู่
มันเป็นนั่งอย่างเดียวเลยมันไม่ขึ้นบทสักทีเลย
อ๋อครับครับผม อ๋อถ้าถ้าเป็น
วันนี้วันนี้ไหวมันสัญจรไหมนี่
สัญจรครับปู่
ค่ะ
สัญจรก็ไหน
สัญจรบึงกาฬครับ
บึงกาฬค่ะ
อ๋อระวังแปดแปดครับมาเนาะ
ครับครับปู่แปดแปดเบิ้ลเนาะงวดนี้
แปดแปดครับมาเพราะว่าหวยสัญจรไม่ค่อยแน่นอนนะครับ
ครับครับปู่ อืมครับ
มันแล้วแต่เขาสั่งได้เดี๋ยวเขาสั่งได้
ครับครับปู่
อาจจะมาล่างก็ได้เนาะเพราะว่า
อืมอาจจะมาล่างก็ได้
วันนั้นเบิ่นบนไปแล้วเนาะ
นั่น
เออครับ
เพราะว่ามันสั่งได้เพราะว่า หลักสิบกับหลักหน่วยมันก็มีแปดด้วยนะ
ครับปู่
อันนี้
อืมครับแต่แต่ผมว่าไม่เยอะหรอกครับตัวที่ปู่ให้มาเพราะมันเป็นล่างอย่างเดียวอะครับปู่
ค่ะ
ก็เลขขนาดนี้ถ้าเราเล่นปกติก็เสียงเสียงยิ้มหวานแหละ
ครับครับปู่ ครับแล้วแล้วแล้วปู่มีตัวที่เน้นที่สุดหรือว่าชอบชอบที่สุดไหมครับปู่
ถ้าเขาชอบคือแปดสี่เลย
อ๋อแปดสี่
แปดสี่ตัวเดียวเลย
แปดสี่ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับปู่
ตัวที่ชอบเลยถ้าถ้าจะจับเลขสามตัวก็ เอาเลขสามตัวมาจับเล่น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 เอาเล่นเล่นเฉยๆเผื่อมัน
ครับ
มันไม่มาล่างเอาเจ็ดแปดสี่ใส่
อ๋อเจ็ดแปดสี่อันนี้อันจับเล่นๆใช่ไหมครับปู่
เป็นเล่นไปเฉยๆเผื่อมันมา
อ๋อ
แต่ตัวที่ชอบจริงๆคือแปดสี่
ครับครับปู่อ๋อเพราะว่า หลักร้อยเป็นเจ็ดมันมีเผื่อมันไปออกบนอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ไอ้สักตัวมันมันหนีบนหนีขึ้นไปบน
อ๋อครับครับปู่
แต่ที่หกงวดที่ผ่านมายังยังไม่ไปนะ
ครับ
ไม่ไปก็จะเจอ
ครับครับปู่อ๋อก็คือว่าหกงวดหรือเจ็ดงวดครับปู่ที่ว่ามันมันออกมาอย่างนี้ครับ
เจ็ดเจ็ดงวดหกงวดที่ผ่านมาเนี่ยคือแปดงวดที่ที่หกคือแปดเจ็ด
อ๋อครับ
งวดงวดที่จะถึงเนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยถึงงวดที่เจ็ด
ครับครับปู่งวดที่เจ็ดครับ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางและปู่จะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมครับ
อะ
ปู่ปู่จะมีโค้งสุดท้ายเลขเพิ่มอีกไหมครับปู่
ไม่ไม่มีอะไรเดี๋ยวให้ดู
อ๋อก็คือม้วนเดียวจบเลยใช่ไหมครับปู่
เป็นเลขล่างเลขล่างนี่ไม่มี
ครับ
แต่เลขบนยังไม่ยังไม่คำนวณแล้วมันไม่เข้าเลยเฉย
ค่ะ
อ๋อครับครับผม
แล้วปู่มีความฝันไหมคะ งวดนี้
ไอ้ฝันอะไรเลยช่วงนี้งวดนี้ยังไม่ฝันเลย
อ๋อค่ะ
ครับครับผมแต่ว่า
งวดแล้วนี่มันที่แล้วเนี่ยฝันฝันว่า งวดก่อนน่ะซื้อเก้าศูนย์ห้า มันไม่ออกที่นี่ในในฝันว่า มันจะออกวันนี้เนี่ยเก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
เลยไปซื้อลอตเตอรี่มาแปดเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ไปเดี๋ยว
อืมครับครับปู่
มันได้ออกตรงล่างทั้งหมดเลย
อืมครับปู่ ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากได้สูตรบนอย่างนี้เดี๋ยวผมจะโทรไปหาปู่อีกนะครับโค้งสุดท้าย
ได้ได้ได้
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับปู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีแล้วกันเนาะ
ครับครับปู่สาธุครับปู่
ค่ะท่าน ท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่นะคะ ก็ตัวเน้นแปดสี่นะคะตัวรองตัว แปดหนึ่งหนึ่งสี่ตัวกลับหนึ่งแปดนะคะตัวกันแปดแปดแล้วก็เจ็ดแปดสี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ